คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟัง ในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุง ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัย ให้คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรือง ให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสลีลาศรีแสงให้เด็กชายชาลีโจรนาบำรุงทุกท่าน ขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าณโอกาสนี้ครับ
ดีกับดี อารมณ์ที่เห็นเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีจิตที่เป็นผลของอกุศลก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่เห็น ถ้าเป็นอารมณ์ที่ดีจิตที่เป็นผลของกุศลก็ทำหน้าที่เห็นถามว่า อารมณ์ที่ดีมันเป็นยังไง อารมณ์ที่ไม่ดีมันเป็นยังไง เราตัดสินไม่ได้นะฮะต้องเอาคำสอนพระเจ้ามาตัดสิน ถ้าเอาเป็นเรามาตัดสินนะเละเลย เละแน่ๆเลย เพราะว่า สิ่งสิ่งเดียว มีความเห็นไม่ตรงกันได้ นะฮะ เอาแค่ดอกไม้เนี่ยท่านเห็น นะคนจัดเขาก็จัดไว้ให้สวยที่สุดแล้วนะฮะ แต่บางท่านบอกไม่สวย สีมันดอกปูนแห้งนะ อาสีมันนี่ก็ปูนแห้งนะ อา ป๊อกตกใจเลยฉันดูงี้ไม่จัดเท่าก็ดีมันสีปูนแห้งนะ <laughs> แต่คนจัดก็คิดว่าสวยที่สุดแล้วนะฮะ แต่นั้น คนเห็นคนชมจึงมีอยู่สองอย่าง ดีกับไม่ดี นี่คือเอาความคิดของเรามาตัดสินนะฮะ จะการตัดสินดีหรือไม่ดีนี่ต้องเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตัดสิน อ่าเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาตัดสิน ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งวันนั้นแต่งงานลูกสาว แม่เขาบอกพ่อรู้ไหมเนี่ยปลาตัวนี้ราคาตั้งหลายแสนฮะ หลายแสน ปลาอะไรปลาคาร์ฟมันสวยใช่ไหมฮะ เนี่ยตัวหนึ่งราคาเป็นแสน ผมก็บอกทอดกินไม่อิ่มอะ ตัวนิดเดียวกินไม่อิ่มอะนะ ราคาเป็นแสน นั่นแสดงว่าเขาเห็นว่าปลาคาร์ฟตัวนี้มันสวยใช่ไหมฮะ แล้วราคาเป็นไงฮะเป็นแสน ถ้า เราเรียนธัมมะมา เราก็รู้ว่า อันนี้ เองจะสวยขนาดไหนก็แล้วแต่นะฮะปฏิสนธิมาด้วยปฏิสนธิมาด้วย อกุศลวิบาก ตายด้วยโมหะจึงเกิดเป็นเดรัจฉานใช่ไหมเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วนะฮะ ตายด้วยโมหะจึงเกิดเป็นเดรัจฉาน ปลานี่เป็นเดรัจฉานใช่ไหมฮะอ่าปลานี่เป็นเดรัจฉาน แต่มันทำไมจึงสวย ทำไมจึงมีราคามากเหลือเกินต้องว่ากันอีกสมุฏฐานหนึ่ง แต่สมุฏฐานที่ทำให้เกิดเป็นเดรัจฉานคือ อกุศล คือโมหะ อกุศลนะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายครับ เราเห็นเดรัจฉานทั้งหมดนะฮะไม่จะเป็นไอ้ตุบไอ้ด่างจิ้งจกตุ๊กแก หรือปลาคาร์ฟตัวหนึ่งราคาเป็นแสนนกเขาตัวราคาเป็นล้านนะฮะ นั่นคือผลของอกุศล ตายโดยโมหะ ปฏิสนธิด้วย โมหะ เกิดเป็นเดรัจฉานนะครับ ฉะนั้นอะไรก็ตามนะฮะ นะถ้าเป็นผลของอกุศลจึงถือว่าไม่ดี ฉะนั้นการเห็นผลของอกุศลจึงถือว่าเห็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะมันเป็นผลของอกุศลครับ แต่ว่าถ้าเราเราตัดสินนะ นะถ้าเอาความคิดของเราตัดสิน งี่เง่าถึงขนาดนี้เชียวหรือเนี่ยราคาตัวหนึ่งเป็นแสนๆยังหาว่าไม่ดี อ่าใช่ไหม เออนี่นี่นี่ ฉะนั้นถ้าเราเอาความคิดของเราตัดสินนะเถียงกันตายเลยนะฮะ เถียงกันตายฉะนั้นต้องเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าตัดสิน การตัดสินอารมณ์ว่าดีไม่ดีนี่ ต้องเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาตัดสิน เพราะพระพุทธเจ้าตัดสินกันด้วยเหตุ อกุศลเหตุมีโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุนี่ครับตัดสินด้วยเหตุครับ เหตุไม่ดีผลก็ต้องไม่ดี ฉะนั้นการเห็นเหตุไม่ดีเห็นผลไม่ดีมีความเข้าใจถูก แม้กระทั่งทางตาที่มองเห็น อารมณ์ที่ปรากฏอยู่ ก็ทำให้เราได้มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูกได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อประสบกับอารมณ์ทางตา ก็ไม่มีความรู้ถูกไม่มีความเข้าใจถูก นอกจากจะไม่มีความรู้ถูกไม่มีความเข้าใจถูกแล้ว เราอาจจะมีความรู้ผิดมีความเข้าใจผิดได้ ตรงนี้สำคัญมาก ฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง เรียนธรรมะเอาไว้เพื่อใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้นั้น เป็นธรรมะที่ ทำให้เกิดความรู้แจ้ง ทำให้เกิดความเข้าใจชัด อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของชีวิตเราทุกท่านนะครับ จากการที่เราได้ศึกษาผ่านไปแล้วว่า เมื่อมีการเห็นเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะรู้ได้ ว่าอารมณ์ที่ปรากฏทางตานั้น เป็นอารมณ์ที่ดี หรือไม่ดี เข้าใจแล้วนะครับ นะ ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจแม้กระทั่ง การเห็น การเห็นแต่ละครั้งของเราก็จะไม่ขาดทุนนะครับ กองทุนของชีวิตเรามีกันมาแล้วคนละหนึ่งชุด คือขันธ์ห้า เราได้ขันธ์ห้ากันมาคนละหนึ่งชุดเท่ากัน ไม่มีความยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะได้ห้าเท่ากัน คือมีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ นี่คือกองทุนของชีวิตที่เราได้มา กองทุนของชีวิตที่เราได้มานี่เป็นกองทุนที่เกิดจากบุญ เราได้ทำบุญไว้จึงได้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญ ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญก็ ไม่เหมือนกัน บางคนมีขันธ์ห้าที่สวย ก็พอจะอวดชาวบ้านเขาได้บ้าง บางคนมีขันธ์ห้าที่ไม่สวยก็ ไม่ไม่มีจะอวดใครเขาได้เหมือนกัน นะ นั่นคือ ความประณีตของการทำบุญของเราแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรู้และก็จำเป็นจะต้องเข้าใจไว้เป็นเบื้องต้น ว่าเราได้มีกองทุนของชีวิตกันมา เท่ากัน และก็เป็นขันธ์ห้าเหมือนกัน ขันธ์ห้าที่เราได้มานี่ เป็นขันธ์ห้าที่เกิดจากผลของบุญ ขันธ์ห้านี่เกิดจากผลของบุญก็มีนะ เกิดจากผลของบาปก็มี ไอ้ที่มันเห่าแล้วก็หอนนะ อันนั้นไม่ใช่ผลของบุญแน่นอนนะ <laughs> นะ นอกจากสร้างความรำคาญแล้วก็หนวกหูอีกต่างหากนะ เอา เคยเห็นใช่ไหมครับขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปขันธ์ห้าที่เป็นผลของอกุศล เขาก็มีห้านะฮะ เราก็มีห้า แต่ห้าของเขาเป็นผลของบาป ห้าของเรามีเป็นผลของบุญ แต่นี่เรามีขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญ นะฮะ ถ้าเราไม่รู้จักใช้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญ โดยเอาขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญไปทำบาป เขาเรียกกันว่าขาดทุนอย่างย่อยยับ ขาดทุนอย่างย่อยยับเชียวนะครับ เออ กองทุนของเราได้มาด้วยผลของบุญ เอาขันธ์ห้าที่เป็นผลของบุญไปทำบาป จะไม่ขาดทุนได้ยังไง ในเมื่อต้นทุนของเราเป็นผลของบุญนำเอาขันธ์ห้าไปทำบาป เมื่อเราเอาขันธ์ห้าไปทำบาปเราก็จะได้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาป ถ้าลงได้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปเดี๋ยวก็ต้องไปเห่าไปหอนข้างถนนหนทางอีก ไม่แย่เลย ที่เราเห็นนะชัดๆก็คือ นะขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปอะ เขาเอาไปเชือดนะ เอาไปแล่เนื้อเอาไปขึ้นเขียงขาย นะ นั่นคือขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาปนะที่ถูกแล่เนื้อเถือหนังเอาไปขายนะ เอาไปใช้หนี้เขา ใครเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้ใช้สินเขานะ ตายด้วยโมหะด้วยอวิชชาเขาครอบงำจิตใจ ก็ต้องไปเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นไก่ให้เขาเชือด นะแล้วก็ใช้หนี้เขาด้วยเลือดด้วยเนื้อแล้วก็ชีวิตเอาหรือครับ ผมคนหนึ่งไม่เอา เพราะนั่นคือผลของบาป เรียนรู้เรียนรู้แล้วเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่รู้นะ แน่นอนครับ ใช้ชีวิตอย่างขาดทุนย่อยยับ แทนที่เราจะได้กำไรอันเกิดจากการมีขันธ์ห้าได้บุญมาแล้วกลับเอาขันธ์ห้าไปทำบาปสร้างบาป ขันธ์ห้าที่ได้จากบุญไปทำบาปสร้างบาปก็จะไปได้ขันธ์ห้าที่เป็นผลของบาป นำเกิดในทุกขติในอบายภูมิต่อไป นี่คือการขาดความรู้ถูก ขาดความเข้าใจถูกนะ ฉะนั้นเรียนไว้เถอะนะ เรียนแล้วเราจะได้รู้ ตอนนี้การเรียนศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ นะ มันทำให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจชัดเจน แม้กระทั่ง ฐานมูลฐานของชีวิต นะเรียนมูลฐานของชีวิตซะ เราก็จะได้รู้ความเป็นไปของชีวิตเรียนรู้ความเป็นมาของชีวิตซะอีกด้วย ลำบากไหมครับตั้งแต่เรียนมานี่ รู้สึกว่าแหม มันเข้าใจยากไหมครับ เออไม่เหมือนกันหรอกนะบางคนเรียนแล้วเข้าใจง่ายง่าย บางคนเรียนแล้วเข้าใจยากยาก พอไม่เข้าใจก็เคารพครูนะ <laughs> ครูอาจารย์สอนดีเหลือเกินขอเคารพนับถือ <laughs> เออ โดยมากจะเป็นอย่างนั้น ฟังแล้วซึ้งนะฮะ ซึ้งกระทั่ง มาคอพับคออ่อนเลย <laughs> นะ อันนี้ก็เห็นใจนะครับ เห็นใจตรงที่ว่าไม่ได้สะสมมา ไม่ได้สะสมไม่ได้อบรมมา เนี่ย ถ้าไม่ได้สะสมไม่ได้อบรมมานะ มันไม่ค่อยเข้าใจ เข้าหู แต่ไม่เข้าใจ อ่า บางทีเข้าหู นะ ไม่เข้าหูขวาทะลุหูควายนะ เข้าไปแล้วไปค้างอยู่ที่ใจ ไม่ยอมเข้าไปในใจไปค้างในใจ <laughs> นี่เป็นความรู้ใหม่นะ <laughs> ใช่ไหม เราเคยได้ยินนะเข้าหูขวาแล้วทะลุหูซ้ายเข้าหูซ้ายแล้วทะลุหูขวาไม่เข้าไปในใจ คราวนี้พูดใหม่ เข้าหูขวา แล้วไม่ออกซ้าย หรือเข้าซ้ายไม่ออกขวาเข้าไปในใจแล้ว มันไม่เข้าใจ ไปค้างอยู่ในใจ <laughs> ค้างอยู่ในใจ เคยเห็นเคยเห็นคนค้างอยู่ในใจไหมครับ จะเล่าให้ฟังไหมล่ะ เล่าให้ฟังนะฮะ ผมเนี่ยพูดธรรมะนะครับ พูดธรรมะให้คนเนี่ยฟังทั้งคันรถนะ ต้นทางจนกระทั่งไปถึงเดลีจะถึงเดลีอยู่แล้วแวะลงข้างทาง เขามีร้านอาหารแล้วก็หิ้วอาหารไปลงไปทานที่อาศัยร้านเขานั่งทานเพื่อจะได้เข้า อาศัยน้ำล้างมือเข้าห้องน้ำได้บ้าง พอลงจากรถพอกระทิงอาจารย์ฉันจะไม่ขอมากับอาจารย์อีกต่อไปแล้ว ทำไมครับด่าฉันตลอดทาง แน่ โอ้ นี่ไงฮะ ค้างอยู่ในใจมันไม่เข้าใจ ค้างครับค้างอยู่ในใจเข้าใจว่าไอ้ที่พูดมันจะด่าแกตลอดทาง แกค้างคาใจมันไม่เข้าใจ คนอื่นฟังพอฟังแล้วเข้าใจหมด เพราะเขารู้ว่าธัมมะ เขาไม่ได้รู้ว่าด่าเขา แต่คนที่ค้างใจเนี่ยคือแค่คิดว่าเราเนี่ยด่าแกตลอดเวลา เก็บเอาคำพูดที่เราพูดมาเนี่ยด่าฉันตลอดเวลา ด่าฉันตลอดทางพอกันทีนึง และจริงๆครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่ได้ไปด้วยกันอีกเลยนะครับ ไม่ไปอีกเลย นั่นเกิดอะไรขึ้นครับ ค้างคาใจ รายการก็มีนะฮะออกทางวิทยุเนี่ย จบรายการปุ๊บโทรมาอาจารย์ ดูถูกผมมากเกินไป ด่าผมตลอดนี่ ผมมาเตะพ่อเตะแม่ก็จริงนะครับแต่พ่อแม่เนี่ยด่าผมนะครับ ผมจำเป็นต้องแก้แค้น <laughs> เพราะเราไปพูดว่าคนเตะพ่อเตะแม่เป็นคนไม่ดีเป็นคนในละคุณคนแกเข้าใจว่าเราเนี่ยด่าแก แกก็เข้าใจว่าเราด่าแกก็เลยโทรมาว่าผมเนี่ยเตะพ่อเตะแม่ก็จริงแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยทำผมเจ็บนะครับวันนี้ <laughs> อันนี้เกิดจากอะไรครับ ไม่เข้าใจ แต่มันค้างคาใจ <laughs> นี่อย่างนี้ก็มีใช่ไหมครับ เออ ว่านั่นเรียนธรรมะนี่เมื่อกี้คุณคุณแม่มา จากหนองจอก ฟังแล้วมันค่อยจะลืม ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร นะมันจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราเอาเข้าใจพอแล้วนะ เอาแค่เข้าใจพอแล้ว อย่าถึงกับจำได้เลย ถ้าเกิดผมพูดไปเนี่ยทุกท่านจำได้ผมตกงานเลยนะครับ ผมไม่มีเรื่องอะไรจะพูดอีกต่อไปแล้วผมพูดแล้วท่านจำได้หมดจำได้หมด เพราะอันนั้นก็เอาแค่เข้าใจนะอย่าให้ถึงขนาดจำกันได้หมดเลยนะครับ เรียนเนี่ยมาเรียนเอาความเข้าใจ นะความจำนี่เป็นหน้าที่ของสัญญา ความเข้าใจเป็นหน้าที่ของปัญญาเราเอาความเข้าใจ เอาความเข้าใจ มันจำไม่ได้ก็ ขึ้นกิโลไปเลย ช่างมัน ขึ้นกิโลไปเลยจำไม่ได้ก็ช่างมัน ขอให้เราเข้าใจฟังไปเข้าใจไปฟังใจ เอาแต่ความเข้าใจความจำลดกิเลสไม่ได้ แต่ความเข้าใจลดกิเลสได้ครับ อวิชชา ไม่รู้ความเป็นจริง พอเกิดความเข้าใจปุ๊บก็รู้ความเป็นจริง พอรู้ความเป็นจริงปุ๊บลดอวิชชาทันทีนี่ครับ ฉะนั้นเรานี่อาศัยความเข้าใจ นะไปลดอวิชชา เพราะไม่รู้ความเป็นจริงพอเข้าใจปุ๊บอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองเนี่ย จึงได้รู้ แล้วก็จึงได้เข้าใจ เพราะฉะนั้น ธรรมะที่เรากำลังศึกษากันอยู่เนี่ย เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้เกิดความรู้ถูก แม้กระทั่งในขณะเห็น การเห็นนี่ เป็นหน้าที่ของจักขุวิญญาณนะครับท่านผู้ชมครับ การเห็นเนี่ยเป็นหน้าที่ของจักขุวิญญาณทำหน้าที่เห็น การได้ยินก็เป็นหน้าที่ของโสตวิญญาณ วิญญาณมีทั้งหมดหก รู้อารมณ์ทางตาวิญญาณนี่แปลว่ารู้นะฮะ มีคนถาม อาจารย์ วิญญาณเนี่ยมันมีจริงไหม เราก็บอกมีจริงคุณก็มีวิญญาณคุณไม่รู้เหรอ ผมมาเหรอมีวิญญาณเออมีวิญญาณ อ่ายังไม่รู้เลยตัวเองมีวิญญาณ เพราะไปเข้าใจว่าวิญญาณก็คือเที่ยวไปหลอกหลอนชาวบ้านคนอื่นเขา ไม่ใช่เลย วิญญาณเนี่ยแปลว่ารู้ รู้ทางตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ รู้ทางหูก็เรียกว่าโสตวิญญาณรู้ทางจมูกก็เรียกว่าฆานวิญญาณ รู้ทางลิ้นก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณเมื่อกี้ไปรู้ทางลิ้นกันมาแล้ว <laughs> ก็คือไปทานอาหารกันมา รู้รสด้วยลิ้น นะฮะ มี ชิวหาวิญญาณ อาศัยเกิดที่ลิ้นเป็นผู้รู้รสที่ลิ้นก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณ ฉะนั้นวิญญาณนี่แปลว่ารู้ นะ วิญญาณนี่แปลว่ารู้ รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายก็เรียกว่า กายวิญญาณรู้ทางใจก็เรียกว่ามโนวิญญาณทำไมเรียกว่ามโนวิญญาณ อืม ทำไมเรียกว่ามโนวิญญาณ เพราะมันน้อมไปรู้ หรือไม่ก็น้อมเอามารู้น้อมไปแล้วก็น้อมมา น้อมไปก็ไปรู้ น้อมมาก็เอามารู้ มโนนี่แปลว่าน้อม น้อมไปแล้วก็รู้ความเป็นจริง นั่นก็คือ มโนวิญญาณ ฉะนั้นเรากำลังศึกษาเรื่อง จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณกันอยู่ จำได้ใช่ไหมครับช่วงแรกศึกษาเรื่องจักขุวิญญาณสอง จักขุวิญญาณที่เป็นผลของอกุศล เห็นอารมณ์ที่ไม่ดี จักขุวิญญาณที่เป็นผลของ กุศล เห็นอารมณ์ที่ดี ฉะนั้นอารมณ์นี้มีทั้งดีและไม่ดี จิตทำหน้าที่เห็นอารมณ์ที่ดีและไม่ดี เขาไม่แย่งกันเห็นนะครับแต่เราไม่รู้ความเป็นจริงเรื่องนี้ จักขุวิญญาณมีสองดวง แต่ไม่ใช่ดวงหนึ่งอยู่ทางขวาอีกดวงอยู่ทางซ้ายไม่ใช่นะฮะ เออต้องเข้าใจนะฮะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนามบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจนาบำรุง รับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดแปลว่าหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองคุณสลินทีนามบำรุงคุณสลีลาศรีแสงและเด็กชายชาลีโจรนาบำรุง และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง